มือแรง
สบายดีพี่น้องขออนุญาตเด้อ
ให้มีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืน
มื้อนี้มากราบมาไหว้
อาพี่น้องท่านนั้นชิคเข้ากับมาหลายอยู่เนาะเออนี่ เต็มรถทุนเนาะ เออก็บ่ไกลปานใดดอกไก่บ่ไกลกับพ่อไก่บินตกแต่ละพี่น้องเอาไปหามาแวะมา อ่า
พาพี่น้องมากราบไหว้เจ้าพระธาตุ
แม่
เจ้าเฮือนหินพี่น้อง
ครอบครัว นางจันทภาเออมาแล้วจิกป่ะ ลงดอกไม้นะเออครอบครัวนางจันทภา
มื้อนี้สิเป็นเป็นมื้อแรกขออนุญาตเด้
หน้าครอบครัว อะไรเพิ่นก็ได้บ่ฮะ
อ
โมทนาเท่าไหร่อัน เศร้าพันกีบเศร้าพันกีบหยิบใส่มือเจ้าก่อกันย่อขึ้นใส่หัว สาธุเด้อก็ให้เป็นบันไดแก้วสะพานท่องเที่ยวไทยให้คนท่านเจ้าได้พาขึ้นสู่สวรรค์พอดังนั้นยามจะรู้โยกดี ก็ให้จะมีปัญญาเลื่อนคนจนงอกไปทั้งใดให้เจ้าพ่อแต่กองเงินคำแก้วเดียวใดให้ไหลลังให้มีเงินฝากครั้งมือละเจ็ดแปดล้านท่านแล้วให้ลังมา อ้าวพี่ผู้บ่าวมาอีกแล้วเด้อบัดนี้เด้อ อ่า ชื่อจังไหนล่ะ ตั้ม เออน่าท่านตั้มตั้มครอบครัวเดินทางมาจาก
แน่มาพี่ดู
บ้านด้านหวายทาบ่เออพร้อมครอบครัวต้องเป็นการที่ว่าพี่ปัจจัยอยู่ อันนี้จะโตคนเดียวกับเดียวใดโดนแรงกับแสวงหาสั่งการเงินทุกอย่าง คิดจะเป็นนายสร้างหรือจะเป็นพ่อค้าสาวหน้าได้ดังหวังเด้อเท่าเด้อ และความทุกข์นี่ให้แลนหนีความมั่งมีให้แลนเขาเงินให้เต็มกระเป๋าเราเขาให้เต็มเคยจับจะจับได้ซื้อกำไรนั่นในหลังโฮมในหลังโฮมมาให้อยู่ดีมีแห้งเบิดกูกูกูเออกำลังแต่ได้มาแต่เรียนเริ่มมาโอ้โหโมทนา
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิยก อ่าพระพี่น้อง
เออตอนเดียวทำบุญน้ำกันพี่น้องเฮาเนาะ
สิขอพรหยัง อ่าก็ได้มายกพระ บ่ฮู้ว่าสิยกขึ้นบ่พี่น้อง อื้อ เพิ่นก็ยกได้สมมุติว่าเพิ่น อืม หลานน้อยก็มานำ
แห้งแล้วว่า
หลานบ่ได้เห็นแล้วเพิ่นย่างมานำนี่ มื้อนี้เป็นมื้อแรกคนก็ยังบ่ทันหลายปานใด นี่
ละลาย
เพิ่นบูรณะใหม่เอ่อปูให้
บอกเขามีวงดนตรีมาลงแล้วมันหลายอยู่คน
กราบให้ไหว้ บ่มีบ่ปีนี้
มีอะมืออื่นหมดแล้ว
โอ้ คนกำลังมา เจ้าบ่ถ่ายบ่รูปไปไหนนี่
ฮะ
บ่ได้ถ่ายเลยว่ารูปไปไหนนี่ บ่ได้ถ่ายข้อยเลยวะ เอ้า คือบ่ถ่ายข้อยก่อน
ถ่ายบอกไอ้ถ่ายก็ไปนั่งลงจะถ่ายให้ มาพี่น้องอันนี้ก็อยู่ข้างนอกเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็น
เขาอยู่เทิงกัน
อีหยังก็ไอแหละ
ปราสาทหิน
ปราสาทหินพี่น้อง อันนี้จะเป็นปราสาทหินหมดเลยเนาะหลายร้อยหลายพันปีเป็นบ่อยแหละ
แม่น
เป็นมรดกโลก
เพิ่นสร้างสร้างพร้อมกันกับอ่าพระธาตุพนม
สร้างพร้อมกันกับพระธาตุพนม
กับพระธาตุไอ้อยู่ใต้เขาเอิ้นว่าหยังวัดวัดภูบ่
โอ
วัดภูจะประสาเพิ่นสร้างพร้อมกันเดะนี่
้ สร้างพร้อมกันกับอันพระธาตุพนมกับวัดภูเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นปราสาทเฮือนหินนะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้เฮามากลางคืนทุกคน ก็เลยบ่เห็นแจ้งปานใดเนาะ อันจะเป็น เฮือนหินเป็นหินหมดเลยเนาะทุกคน เป็นหินหมดเลย เป็นปราสาทหินเลยเนาะทุกคน แบบกอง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 ขึ้นไปเลยเนาะ บุญฮอดยอดถึงนะพี่น้อง จะมีการจัดงานขึ้นปีละครั้งเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้พาสามีพาหลานเนาะมาไหว้ มาไหว้ปราสาทหิน ยืนยืนอยู่พุ่นดูแคปนะ หนึ่งสองสามโอเค
ไอ้ เพิ่นว่าไอ้ เรือนหินนี่เพิ่นสร้างบ่แล้ว สร้างบ่แล้วญ้อนหยังเพิ่นว่า
อ๋อ
สมัยแต่กี้น่ะเพิ่นเล่าต่อกันมาว่าไอ้ ที่แบบว่า ผู้ที่สร้างเรือนหินนี่เพิ่นไป ไปหาสาว
อ๋อ
หาสาวนครพนม
อ่ะ
ไปเบิ่งผู้สาว ไปเบิ่งผู้สาวหลายแล้วลืมสร้างกัน ปราสาทหินให้มันแล้ว
อ๋อ
<laughs> เพิ่นเล่าเด้แต่เก่าเพิ่นเล่ามาว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่ามาเป็นตำนาน
เดะ
เห็นบ่ก้อนหินก้อนใหญ่ๆ
อ่า
คนเจ็ดศอกได้สร้าง
ฮะ
เห็นบ่คนเจ็ดศอกสร้าง
คนเจ็ดศอกเป็นคนเป็นผู้สร้าง
สร้างแต่กี้ แต่เราก็บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกได้ยินแต่เพิ่นเว้า
อ๋อ ไป